สุขภาพของโลกเป็นสิ่งสำคัญพอๆกับสุขภาพของเรา เราสรรหาอาหารที่อร่อย มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และสะอาด รู้หรือไม่ เราช่วยโลกได้ผ่านการทานอาหาร ช่วยโลกผ่านการทานอาหาร แบรนด์ Alt Community ยุคใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบ Plant-based Alt เปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารที่ใช้โปรตีนจากพืช ทดแทนการใช้เนื้อสัตว์ ซึ่งประโยชน์ของ Plant-based ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพเท่านั้น แต่ยังส่งผลในเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่มาจากการทำปศุสัตว์อีกด้วย บริษัท เอ็น อาร์ พี ที ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้กับการพัฒนารสชาติ เนื้อสัมผัส และรูปลักษณ์ของอาหาร Plant-based ให้ดูน่ารับประทาน รสชาติถูกใจวัยรุ่นสายคลีนอย่างแน่นอน เอ็น อาร์ พี ที Nutra Regenerative Protein ซี โอ แอล ที ดี เอ็น อาร์ พี ที บริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัท Innobic Asia จำกัด และบริษัท โนฟฟู้ด จำกัด ร่วมกับบริษัท เอ็น อาร์ Instant Produce จำกัด หรือ เอ็น อาร์ Instant Produce Public Company Limited เอ็น อาร์ เอฟ และแสนสิริ จัดงาน Eat Play Live ณ ร้าน alt.Eatery สุขุมวิท ห้าสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดการส่งเสริมวิถีชีวิตที่ยั่งยืนของทุกคน Sustainable Living for Everyone โดยให้ความสำคัญ สาม เรื่องหลัก ได้แก่ ความยั่งยืนด้านสุขภาพ Sustainable Health ความยั่งยืนด้านอาหาร Sustainable Food และความยั่งยืนด้านการอยู่อาศัย Sustainable Living โดยภายในงานพบกับกิจกรรมร่วมสนุกมากมาย อาทิ การแบ่งปันความรู้ด้านอาหาร Plant-based โดยอินฟลูเอนเซอร์สายรักโลกชื่อดัง อย่าง Root the Future กิจกรรมเวิร์กช็อปการทำอาหาร พร้อมเพลิดเพลินกับสินค้าและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ จากผู้ประกอบการไทยที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กลุ่มผู้บริโภคยุคใหม่ที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เอ็น อาร์ พี ที บริษัทร่วมทุนระหว่าง Innobic Asia จำกัด และบริษัท โนฟฟู้ด จำกัด มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำทางด้านการพัฒนาและส่งเสริมธุรกิจอาหารโปรตีนจากพืช โดยตั้งใจให้ร้าน alt.Eatery เป็นศูนย์กลางของอาหารแห่งอนาคตแห่งแรกของประเทศไทย สอดคล้องกับแนวคิดการคำนึงถึงการใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้คนไทยมีทางเลือกในการบริโภคอาหาร และช่วยลดการเกิดโรค ซึ่งแบรนด์ alt.Eatery เป็นการเน้นย้ำเจตนารมณ์ในการดำเนินธุรกิจ Life Science หรือวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตของ Innobic Asia ด้วยการนำการวิจัยและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ พัฒนาผลผลิตทางการเกษตรของไทย เพื่อเป็นวัตถุดิบให้กับอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคต เพิ่มโอกาสและช่องทางการจำหน่าย ให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อย เข้าสู่ธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพ ที่กำลังเติบโต และมีแนวโน้มขยายตัวมากขึ้นในอนาคต ปัจจัยของสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ไม่เพียงเริ่มจากการทานอาหาร และความเป็นอยู่ที่ดี แต่จะต้องดีอย่างยั่งยืน ซึ่ง เอ็น อาร์ เอฟ เป็นอุตสาหกรรมผู้ผลิตอาหารที่เล็งเห็นความสำคัญในการผลิตและดำเนินงานอย่างยั่งยืน เพราะเราเชื่อมั่นว่าผู้บริโภคในปัจจุบันต่างหันมาให้ความใส่ใจกับสิ่งแวดล้อม ตระหนักรู้ต่อปัญหาโลกร้อนมากยิ่งขึ้น โดยทำให้ความยั่งยืนนั้นเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันและไลฟ์สไตล์ของทุกคน และที่ alt.Eatery แสนสิริได้ตอกย้ำวิสัยทัศน์ความยั่งยืน โดยผลักดันให้เป็นคอมมูนิตี้สีเขียวอย่างครบวงจร ทั้งการส่งเสริมแยกขยะต้นทางให้เกิดประโยชน์กับโครงการ Waste to Work Alt มุ่งเน้นที่จะมอบประสบการณ์ทางเลือกให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่มองหาอาหารที่ดีต่อสุขภาพ รสชาติอร่อยในจานเดียวกัน พร้อมสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า สร้างจิตสำนึกอันดีต่อการดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชนที่อยู่อาศัย ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อโลกคนรุ่นหลัง และพบกันได้ที่ alt.Eatery ร้านที่ไม่ใช่แค่ตัวเลือก แต่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับอนาคตของคุณ